นี่คือซีรีส์ LGBTQ ที่โคตรฟีลกู๊ดดูแล้วอบอุ่นหัวใจหยุดยิ้มไม่ได้เลย มันมีแต่ความน่ารักความสดใสเต็มไปหมด ยกให้เป็นซีรีส์ LGBTQ ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยม ตัวนายเอกเนี่ยชื่อชาลีสปริง เด็กเนิร์ดที่เปิดตัวว่าตัวเองเป็นเกย์จนทำให้โดนบูลลี่ วันหนึ่งชาลีเกิดไปปิ๊งพระเอกของเราเขาชื่อนิกเนลสัน หนุ่มรักบี้ดาวเด่นที่บังเอิญได้มานั่งเรียนข้างกันในวิชาเดียวกับเขา จากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อนิกเนี่ยได้ชวนชาลีเข้ามาร่วมทีมรักบี้ด้วยกัน ชาลีที่เผลอมีใจให้นิกอยู่แล้วก็ไม่ปฏิเสธ โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้สนใจเสียงเตือนจากเพื่อนๆเลย คือเพื่อนของชาลีเนี่ยบอกว่านิกอะชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชาย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ครับ นิกเนี่ยเขาก็มีใจให้กับชาลีเหมือนกัน Heartstopper เธอทำให้หัวใจฉันหยุดเต้น เป็นซีรีส์ที่ออกแนวน่ารักใสๆ Puppy Love วัยมัธยมปลาย แต่แฝงประเด็น LGBTQ การบูลลี่ จนทำให้คนที่เปิดเผยว่าตัวเองเป็นเกย์หรือเลสเบี้ยนเนี่ย ต้องติดอยู่ในความสัมพันธ์แบบหลบๆ ซ่อนๆ อีกทั้งยังเล่าถึงการเปลี่ยนผ่านของตัวพระเอกอีกด้วย จากชายแท้มาสู่เพศทางเลือกที่อยู่ในภาวะสับสน และไม่รู้วิธีในการรับมือกับมันยังไง ซึ่งการดำเนินเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าเดินเรื่องง่ายๆ ชวนฝัน กระชับ ดูเป็นธรรมชาติ ดูแล้วอิน ฟิน จิกหมอน เคมีของทั้งคู่เนี่ยก็คือดี อยู่ด้วยกันแล้วดูละมุน มุ้งมิ้ง ละเมียดละไมไปหมด ถึงแม้จะไม่มีฉากหวือหวาเลยก็ตาม แต่ก็สามารถทำให้เขินจนตัวบิดเป็นเกลียวได้ ซึ่งความรักอันบริสุทธิ์ของตัวซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ไม่ว่าจะกลับมาดูอีกกี่ครั้ง ก็ยังรู้สึกตื่นเต้น และหัวใจนุ่มฟูได้เหมือนเดิมครับ สามารถรับชมได้ทาง Netflix มีทั้งหมด 8 ตอน ตอนละประมาณ 30 นาที มีทั้งในรูปแบบซับไทยและพากย์ไทย อย่าลืมไปดูกันนะครับ